สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ย่าก็พามาชมสวนเล็กๆของย่าอีกแล้วนะคะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นมะเขือเทศอีกพันหนึ่งนะคะ ของย่าเนาะ เริ่มติดดอกนะทุกคน เริ่มติดลูก เนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เริ่มติดแล้ว แต่มันก็ไม่ดกนะคะ แต่มันก็ทำให้เราชื่นใจทุกคน ต้นนี้ก็หลายลูกอยู่ค่ะทุกคน นี่ ย่าก็เรียนรู้กับมันไปเนาะ นี่ ติดหลายลูกอยู่นะคะ นี่ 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 อันนี้ ส่วนอันที่โตแล้วนะ มันเป็นมะเขือเทศสีดาลูกเล็กๆอะค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน อันที่จริงมันลูกโตมากเลยอะทุกคน ตอนที่ย่าซื้อมากินเนี่ยมันลูกประมาณนี้ทุกคน แต่อันเนี้ยมันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วละมั้ง เพราะว่า ย่าตากผ้าแล้วลมมันพัดผ้ามันมาทำให้หักเนาะ มันก็เลยได้แค่เนี้ย มันไม่โตแล้วแหละ ส่วนลูกเนี้ยใหญ่อะทุกคน เนี่ยดูจากมือย่านะ ใหญ่ แต่ตอนที่ย่าซื้อมากินมันลูกเล็กๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ พริกก็เริ่มแตก เริ่มติดเม็ดใหม่นะคะ อันนี้เป็นปักฮอดอะไรเนี่ยนะ แต่ส่วนอันนู้นเป็นพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกจินดาอยู่ทางนู้น ถ้าไม่คิดว่าจะทำอะไรก็คงพอได้กินนะ แค่ในครัวเรือนก็พอได้กินค่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงที่ย่าปลูกใหม่นะคะ หลายกกอยู่นะคะ ถั่วลิสงเนี่ยปลูกใหม่หลายกกอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วยหอม นู่นก็กล้วยหอมนะคะ ฝั่งนู้น อันนั้นเป็นกล้วยที่ย่าเอามาจากอยุธยาเนาะ ไม่รู้ว่ากล้วยอะไร แล้วมันก็งอกงามได้แค่นั้นเอง ส่วนอันนู้นเพื่อนบ้านเอามาให้ ก็เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วหลังบ้านอีก2ต้นนะ ก็เป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้ถั่วลิสง และย่าก็ปลูก ข้าวโพดด้วยนะคะทุกคน ปลูกข้าวโพด และในแปลงนี้ เดี๋ยวย่าจะเอา หอมแดงมาใส่ไว้อีก กระเทียมมาใส่ไว้อีกนะคะ ก็พอได้เก็บกินนะคะเนี่ย ไม่ต้องซื้อแล้ว หอมกระเทียมอ่ะ เพราะว่าย่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วยล่ะ เนี่ย มันเริ่มแตก เริ่มแตกเป็นกอเล็กๆเนี่ยทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นหอมแดง อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียม กลุ่มนี้กระเทียมทั้งหมดเลยค่ะ ความสุขใจเล็กๆนะคะ หลายคนก็ว่าย่าเพี้ยนเนาะ ที่ หนีเมืองทำเงินมาอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ มันมีความสุขมากกว่ากันทุกคน ตรงนี้ก็เป็น ข้าวโพดนะทุกคน ข้าวโพด เป็นแถวเป็นแนว ถ้าติดฝักก็คงพอได้กิน พอได้กินเลยล่ะค่ะ สองฝั่งของบ่อหญ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งไส้แดง กำลังติดดอกทุกคน ฝรั่งไส้แดงนี่ยังไม่ได้กินเลยนะ แต่กิมจูได้กินไป5ลูกแล้ว แล้วก็มีลูกที่6นะ ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยทุกคน แต่ยังไม่แก่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นู่น ข้างบ้านเขาก็กำลังต่อเติม จะเทปูนเนาะ รอบบ้าน ส่วนอันนี้ย่าก็เติมน้ำในบ่อนะคะทุกคน เติมน้ำในบ่อให้ปลาหน่อยนึง ไป ย่าจะพาไปดูฝรั่ง นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ นี่ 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 อันที่จริงก็กินได้แล้วนะเนี่ย ถ้าเป็นย่านะ ย่าชอบอย่างเงี้ยแหละ กำลังกรอบ เนี่ย ขออวดหน่อยนะ เนี่ย สวยมากเลยทุกคน <laughs> แล้วก็ลูกเล็กลูกน้อยกำลังติดอีกเพียบเลยนะทุกคน เนี่ย เห็นไหม ออกเต็มเลยทุกคน เนี่ย รุ่นนี้ก็มีนี่ อันที่จริงมันกำลังติดเยอะเลยนะ แล้วย่าดันไปตัดยอดมันเนาะ มันก็เลยต้นนู้นอะ ต้นนู้นมันก็เลยไม่ออก มัน คนไม่รู้เนาะ ทำไปเรื่อยเฉื่อย เพราะเราไม่รู้ ย่าก็ให้มาชม ตรงนี้เล็กๆน้อยๆเนาะ ส่วนสวนถั่วพูน่ะถั่วพูก็ ติดฝักก็หลายต้นนะแต่ย่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ติดฝัก ใกล้จะได้เก็บกินแล้วล่ะค่ะมองไกลๆนี้ก็ สักเท่า นิ้วชี้แล้วเยอะแยะแล้วแต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะตรงนั้นน่ะ นกก็เจ้ยแจ้วเลยเสียงเอ็ดอึง โอเคทุกคน ย่าก็คลิปนี้จะทำแค่เล็กๆแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไป หุงข้าวทำกับข้าวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเติมแก๊สค่ะทุกคน นี่ผักชีของย่านะ นี่เอามาจากบ้าน ผักชีเขาเรียกอะไรล่ะผักชีเพชรบูรณ์เชียวนะคะเนี่ย เอามาจากบ้านคุณหมาย เป็นพลังรักเล็กๆเนาะ ระหว่างคนทำ YouTube ด้วยกัน คุณหมายก็เป็นคน น่ารักคนหนึ่งนะ ไปบ้านนี้รู้สึกสุขใจมากเลยย่าชอบมากเลยอะ ทุกคนเป็นกันเองกับเรามากเลย เอาละมั้ง คือจะเด็ดให้มากที่สุดให้มันแตกทุกคน เอาละเอาละ พอพอพอ ขอสะระแหน่สองก้าน เพราะอยากให้เธอแตก โอเคค่ะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ